สวัสดีครับ ผมปิงปองจากโอ้โหช็อปครับ วันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องการรับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์นะครับ นั่นก็คือยางแท่นเครื่องและก็ยางแท่นเกียร์นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์นะครับจะมีการสั่นตลอดเวลา แล้วก็จะถ่ายทอดแรงสั่นสะเทือนตรงจุดนี้มาที่ตัวถังรถยนต์นะครับ ซึ่งต้องทำการลดแรงสั่นสะเทือนโดยการที่ใช้ยางแท่นเครื่องนั่นเอง ส่วนยางแท่นเครื่องนะครับผมตรงจุดนี้จะเป็นเนื้อยางอยู่ตรงกลาง เครื่องยนต์จะวางทับตรงนี้ผ่านเนื้อยางนะครับแล้วก็ลงมาที่ตัวถัง ว่าง่าย ๆ ก็คือมันคอย soft นะครับนั่นเอง ส่วนเรื่องการติดตั้งนะครับ โดยปกติแล้วยางแท่นเครื่องจะติดตั้งอยู่ตรงนี้ครับของเครื่องยนต์ นะครับแบบนี้เลยซ้ายและขวานะครับขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถสลับกันได้นะครับ ซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวานะครับไม่เหมือนกัน ส่วนถามว่าเราจะต้องเปลี่ยนยางแท่นเครื่องเมื่อไหร่นะครับให้เราดูตรงจุดนี้เป็นหลักๆครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ายางแท่นเครื่องนะครับเริ่มมีการแตกลายนะครับหรือมีการฉีกขาด หรือว่ามีการทรุดตัวลงมานะครับอันนี้เราแนะนำให้เปลี่ยนยางแท่นเครื่องได้เลยครับเพราะเพื่อความนิ่มนวลของรถยนต์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูที่ส่วนของยางแท่นเกียร์ต่อครับอันนี้คือยางแท่นเกียร์นะครับผมยางแท่นเกียร์จะถูกติดอยู่ที่ด้านล่างของเกียร์อันยาวๆนะครับแต่ว่าเราอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆเฉยๆอันนี้นะครับยางแท่นเกียร์นะครับมันจะอยู่ด้านใต้ด้านหลังเกียร์ด้านล่างนะครับผมมันจะถูกวางแนวตั้งอย่างนี้นะครับผมเพื่อรับน้ำหนักของเกียร์นะครับเช่นกันส่วนยางแท่นเครื่องนะครับมันจะถูกติดอยู่ตรงนี้ครับซ้ายและขวาอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คอนเทนต์ยางแท่นเครื่องจบแล้วง่ายมากเลยไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวไว้มีคอนเทนต์หน้าเดี๋ยวผมอยากจะพูดคุยอะไรเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ